วงการรถยนต์ไฟฟ้านะครับว่าต้วมเตี้ยมกระเตาะกระแตะแล้วนะครับแต่วงการเครื่องบินไฟฟ้าเนี่ยผมว่ายังอีกไกลมากๆนะครับอนาคตยังอยู่อีกไกลมากๆล่าสุดเนี่ย Rolls-Royce ครับได้ทำการทดสอบเครื่องบินที่ใช้ไฟฟ้าล้วนๆของ Rolls-Royce เพิ่งทำความเร็วได้สูงสุด ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือเร็วที่สุดในโลกแล้วครับ ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องของอากาศยานหรือเครื่องบินมากนักเท่าไหร่แต่ผมเลยรู้คร่าวๆว่าเครื่องบินโดยสารที่เรานั่งบินกันอยู่ทุกวันนี้นะไม่ว่าจะเป็น Boeing เอ เจ็ดเจ็ดเจ็ด อะไรเงี้ยเวลาความเร็วในการเดินทางเนี่ยที่ความสูงสักประมาณ สามสี่ หมื่นฟุตเนี่ยเขาจะมีความเร็วในการบินอยู่ประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตรถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรนิดๆนะประมาณนี้นี่คือความเร็วเดินทางของเครื่องบิน ถ้ามนุษย์เราอยากจะผลิตเครื่องบินที่ใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนๆคือเป็นมอเตอร์มีแบตเตอรี่โดยที่ไม่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเลยนะครับไม่ใช่เครื่องบินเจ็ตแบบที่เราบินทุกวันนี้เราต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะเหมือนกับวงการรถยนต์เลยนะครับเราก็ต้องไปเริ่มต้นกันใหม่หมดคือไม่มีเครื่องไม่มีเครื่องเบนซินไม่มีเครื่องน้ำมันเลยเราก็ใช้มอเตอร์กับแบตเตอรี่ล้วนๆแล้วก็ปั่นเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพออกมานะครับล่าสุดครับมีข่าวของ Rolls-Royce นะครับ Rolls-Royce เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องบินมาก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำรถนะฮะคือเขาผลิตเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินเล็กตั้งแต่สมัยสงครามโลกสงครามโลกที่แบบว่ามีเครื่องบินมีใบพัดข้างหน้าบินแตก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 แล้วก็ไล่ยิงกันอ่ะอันนั้นอ่ะเป็นเครื่องของ Rolls-Royce ซะเยอะเลย Rolls-Royce ก็ผลิตเครื่องบินไฟฟ้าครับกำลังวิจัยและทำการค้นคว้าเครื่องบินไฟฟ้าอยู่นะครับเครื่องบินไฟฟ้าลำที่ทดสอบอยู่นี้นะครับตั้งชื่อไว้ว่า Spirit of Innovation หรือที่เรียกว่าจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรมโอ้โหชื่อเพราะมากสุดยอดเขาบอกว่าไอ้ตัวจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรมตัวนี้นะตอนนี้ล่าสุดผลการทดสอบล่าสุดที่เพิ่งบินไปเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับสามารถทำความเร็วสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งมันมีรายละเอียดด้วยผมอ่านแล้วผมไม่ค่อยเข้าใจนะเขาบอกว่า ห้าร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในสามกิโลเมตรแล้วก็ ห้าร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในสิบห้ากิโลเมตรคือบินยาวๆแล้วความเร็วตกเหรอเขาบอกว่าสถิตินี้เร็วกว่าเดิมถึงสองร้อยสิบสามกิโลเมตรคือก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนไฟล์บินล่าสุดเนี่ย มอเตอร์ที่อยู่ในเครื่องบินลำเล็กเนี่ยนะฮะ สามารถบินได้แค่สามร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเองตอนนี้เราสามารถบินได้ระดับห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วแต่ก็ยังไม่พอนะครับยังไม่มีกำลังมากพอที่จะใช้ในการบินระดับพาณิชย์ได้ตอนนี้เป็นได้แค่เครื่องบินเล็กไปก่อนนะครับและยังมีเรื่องของ torque ของตัวมอเตอร์อีกนะครับ ว่าสามารถไต่ระดับความสูง สามพัน เมตรได้ภายในเวลา สามนาที ยี่สิบสอง วินาทีของเดิมเนี่ยต้องใช้เวลานานถึง สี่ นาที ยี่สิบสอง วินาทีตัวนี้เร็วกว่าเดิม หนึ่ง นาทีนะครับก็แสดงว่ามีกำลังหรือ torque ของมอเตอร์ที่สามารถฉุดตัวเครื่องบินเนี่ยไต่ความสูงขึ้นไปได้ดีขึ้นมาก สถิติของเครื่องบินไฟฟ้าในระดับโลกตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ที่ Rolls-Royce ตัวนี้นะครับ ก็คือจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรมตัวนี้ ผมไปดูในวิกิพีเดียมานะครับ ไปหาข้อมูลเพิ่มมาให้เกี่ยวกับเจ้าตัว Spirit of Innovation ตัวนี้ ว่ามันเป็นเครื่องบินที่บินได้ด้วยเทคโนโลยีอะไรนะครับ เขาบอกว่ามันใช้มอเตอร์ถึง สาม ตัว ปั่นใบพัดชุดเดียวกันนะฮะ ใบพัดชุดเดียวที่อยู่หน้าเครื่อง ผมก็นึกภาพมอเตอร์สามตัว ปั่นใบพัดชุดเดียวคือยังไงอะคืออย่างนี้ผมน่าจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าถ้าผมเดาผิดขอโทษด้วยนะครับ ก็คือมอเตอร์ที่อยู่ปลายสุดเนี่ยปั่นใบพัดใช่ไหมฮะ แล้วก็มีมอเตอร์มาหมุนมอเตอร์อีกทีหนึ่งแล้วก็หมุนมอเตอร์อีกทีหนึ่ง เพื่อช่วยเร่งความเร็วทั้งสามตัวเนี้ยใช้มอเตอร์สามตัวต่อตูดกันแล้วหมุนซึ่งกันและกันอ่ะเออมันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าความหนาแน่นสูงสามตัวขับเคลื่อนใบพัดสามใบใบพัดเดี่ยวหมุนที่ สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีมอเตอร์ตัวนี้ใช้กำลังไฟเจ็ดร้อยห้าสิบโวลต์ ให้กำลังห้าร้อยกว่าแรงม้าหรือคิดเป็นกิโลวัตต์คือเท่ากับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสามร้อยเจ็ดสิบกิโลวัตต์ถือว่าสูงมากๆต้องใช้แบตเตอรี่ หกพัน เซลล์ครับไม่ใช่ลาพันเซลล์นะ <laughs> แบตเตอรี่ หกพัน เซลล์ ถึงจะมีกำลังเพียงพอที่จะปั่นตัวนี้ได้นะครับในสเปคยังไม่ได้บอกเลยว่าบินได้นานแค่ไหนนะฮะแต่ว่าเน้นเรื่องของความเร็วก่อนตอนนี้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเร็วแค่ไหนเออแสดงว่าการการที่จะทำให้เครื่องบินเนี่ยมันมีมอเตอร์ที่ปั่นแล้วพาความเร็วของเครื่องบินไปในระดับเครื่องยนต์เครื่องบินเจ็ต เรายังมนุษย์เรายังไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับยังทำไม่ได้นะฮะอีกหน่อยเราอาจจะต้องคิดว่า เราต้องไปหมุน turbine นี่แหละแต่แต่แทนที่จะใช้เครื่องยนต์หมุนไงเราใช้มอเตอร์ไฟฟ้าหมุน turbine แล้วให้มันเป็นลักษณะของเจ็ตแทนผมว่าในอนาคตน่าจะเป็นอย่างนั้นได้โอ้น่าสนใจครับอัปเดตเรื่องเครื่องบินไฟฟ้า ในแบบฉบับที่ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ใครรู้ช่วยบอกข้างล่างด้วยนะ ขอบคุณครับ
ล้ำหน้าโชว์